แม่ย่าก็จะได้ร่วมอนุโมทนาจะได้อัญเชิญมาปกปักรักษาเราท่านทั้งหลายบัดนี้ตั้งจิตให้มั่นตั้งใจให้ดี จะได้ประกอบพิธีที่เป็นมงคล บัดนี้เราท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธี นะครับจะได้ประกอบพิธีบวงสรวงเทวตาปีถวายเครื่องสักการะบูชาองค์พ่อปู่และแม่ย่า เมื่อได้อัญเชิญมาแล้วได้บวงสรวงแล้วเราท่านทั้งหลายก็จะได้รำถวาย นะให้ท่านพ่อปู่แม่ย่าที่ได้มาเสวยเครื่องสักการะบูชา ได้รับชมรับฟังเราท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งใจไว้แล้วครับบัดนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะได้เข้าสู่ในมณฑลพิธี ในลำดับนี้จะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนเครื่องสักการะบูชา ถวายองค์พุทธปฏิมาอันเป็นเทียนแห่งธรรมนามว่าเทียนชัยมงคลในมณฑลพิธี บัดนี้เกล้ากระผมกับอาราธนาท่านพระครูสุทธิบรมภาสหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดท่าสะแบงได้เป็นต้นเป็นประธานได้ประกอบพิธี จุดเทียนชัยอันเป็นมงคล นะครับเล่มกลางนะครับ เล่มกลางบัดนี้ขอกราบอาราธนาท่านพระครูสุทธิบรมภาสด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ บัดนี้ ตัวท่านคณะสงฆ์หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดท่าสะแบง จะได้ประกอบพิธีจุดเทียนอันเป็นมงคล เทียนอันเป็นมหามงคล กลางมณฑลพิธีถวายเครื่องสักการะเป็นธรรมบูชาแสงเทียนส่อง แสดงว่ายังมีแสงธรรม วันนี้เราท่านทั้งหลายก็จะได้ร่วมกันประกอบพิธีอันเป็นมงคล
เป็นพิธีการ บวงสรวงใหญ่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องค่ะ บวงสรวงใหญ่ ที่วัดท่าสะแบงค่ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้มี พิธีการบวงสรวงแล้วก็จะมีพิธีการ สวดเสริมดวงพร้อมเนาะค่ะ หลายๆอย่าง
กับวันนี้นะครับหลวงพ่อ สะอาดวัดท่าสะแบง ผู้เป็นสมภารประจำวัดผู้ถือธงนำคณะสงฆ์เจ้าคณะปกครองคณะสงฆ์แห่งวัดท่าสะแบง ภายใต้บารมีหลวงพ่อ ก็ได้ประกอบพิธีเป็นมงคล จุดเทียนชัยมงคลกลางมณฑลพิธีแล้วในลำดับที่สองจะได้จุดเทียนมงคลทั้งสองเล่ม โดยเล่มที่หนึ่งกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้ประกอบพิธี จุดเทียนมงคล ด้านหน้าโต๊ะบวงสรวงหนึ่งเล่มครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านสุศักดิ์ราชบุรีผู้เป็นคณะศิษยานุศิษย์ของท่านพระครูปรัชสุขวัฒน์ ในลำดับที่สองกับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านสวประยูรเราสายเชื้อสมาชิกวุฒิสภาได้จุดเทียนมงคลนะครับเล่มขวาขอเรียนเชิญครับ มีสายลมแสดงว่ามีวายุเทพมาร่วมอนุโมทนา สัญลักษณ์ของเทพวายุต้องมีลม แต่เทพพระวิรุณต้องมีฝนวันนี้นี่มีทั้ง วายุเทพแล้วก็สุริยเทพมาร่วมอนุโมทนา กับวันนี้เรียนเชิญท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดได้จุดธูปเทียนเครื่องสักการะบูชา เบื้องหน้าโต๊ะบวงสรวงขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ได้มีโอกาสพี่น้องได้มีโอกาสสักการะ มาบูชากันที่บริเวณลานวัด ท่าตะแบง นะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการในการเทหล่อนะครับพระคาถาราชองค์ใหญ่สูง13 เมตรนะเพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกท่านก็ไปร่วมในการเทหล่อกันได้ หรือว่าบางท่านบางคนครับต้องการอยากจะเช่าแผ่นทองคำนะแผ่นทองเพื่อที่จะได้สลักชื่อนามสกุลพร้อมกับ วันเดือนปีเกิดนะเอาไปสะเดาะเคราะห์เทหล่อพระพุทธรูปสังฆราชองค์ใหญ่สูง13 เมตรนะไปร่วมพิธีกันได้แล้วก็สำหรับทุกท่านนะครับ
ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านพิชยาตุรสองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดได้จุดเทียนบูชา บนโต๊ะบวงสรวงจำนวนหนึ่งเล่มครับบูชานพพระเคราะห์ทั้งเก้า เล่มที่หนึ่งเรียนเชิญครับ กับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีประสิทธิ์ชัมมณีในอำเภอทุ่งเขาหลวง เจ้าของพื้นที่ได้จุดเทียนแล้วก็ขอเล่มที่สองขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ที่จะนำนะครับบูรณะ
กับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประดิษฐ์ศรีประสิทธิ์อดีตนายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดได้จุดเทียนนพพระเคราะห์เล่มที่สามขออนุญาตเรียนเชิญครับ
นะครับทางวัด ที่เราจะได้นำไปสร้าง
กับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านสสนรากรนามเมืองรักโดยมอบหมายให้ท่านสจกอบจิตนามเมืองรักปฏิบัติหน้าที่วันนี้เรียนเชิญท่านสจกอบจิตนามเมืองรักได้ประกอบพิธีจุดธูปจุดเทียนนพพระเคราะห์ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ หรือตัวแทนนะครับ กับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านปลัดนพพรจันทรเสนาปลัดอาวุโสอำเภอทุ่งเขาหลวง ได้จุดเทียนนพพระเคราะห์ครับ
ลมแฮงค่ะ พี่น้องเอ้ย
กับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านปลัดนพพงษ์วงเสนาปลัดอาวุโสอำเภอธวัชบุรีได้จุดเทียนนพเคราะห์ กับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านกำนันเฉลิมศักดิ์ทองภาคกับกำนันตำบลมะบ้าครับได้ จุดเทียนนพเคราะห์นะครับต่อจากท่านปลัดอาวุโส ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนายกอรุณทิพย์สุวรรณันท์นายกเทศมนตรีตำบลมะเอิกครับ ครับขอตัวแทนเลยนะครับท่าน นายกอรุณทิพย์สุวรรณันท์นะครับไม่ใหญ่กระโจย กับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนายกยุทธนาสอนมั่นครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะบ้าครับ ไวยนิยมพงศ์ครับ และเรียนเชิญท่านพิชยาตุรสองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งสี่ท่านเป็นตัวแทนผู้ที่มาร่วมงานทั้งมณฑลพิธี จะได้ตั้งสัตยาธิษฐานถวายเครื่องสักการะบูชาแด่องค์เราเทพเทวา ทั้ง 26 ชั้นฟ้า ทั้ง 5 ชั้นดิน ทั้ง 7 ชั้นบาดาลตามตำราพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีได้ปรารภไว้ จากนั้นท่านก็จะได้เป็นตัวแทนพวกเราได้ปักธูปบนเครื่องสักการะบูชา บัดนี้ผู้เป็นโหราจารย์ผู้เป็นพราหมณ์จะได้ประกอบพิธีบวงสรวงองค์เราเทพเทวดา ประกอบพิธีองค์บวงสรวงองค์พ่อปู่พญาศรีสุวรรณนาคาธิบดี ประกอบพิธีบวงสรวงองค์แม่ย่าศรีปทุมมานาคเทวี ในมณฑลพิธีนี้บัดนี้ มหาบัณฑิตพราหมณ์ดร.ยุทธนามาศยุทธพงษ์มาศวิเศษจะได้ประกอบพิธีบวงสรวงองค์เราเทพเทวดาณบัดนี้เป็นต้นไป
กราบเมตตาบารมีขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ พิธีกรรมในวันนี้พุทธกับพราหมณ์ตามวิสัย พุทธมีพระรัตนตรัยพราหมณ์มีเทพไทยสามพระองค์พรหมอิศวรแลพระนารายณ์ฝ่ายพระมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สองฝ่ายจุดหมายให้จรรโลงเทิดองค์ประเทศชาติศาสนาเราแยกกันไม่ได้แต่ก่อนโบราณมาโอมของพราหมณ์นะโมชาตากุศลมงคลพิธีการบัดนี้กล้าผู้เป็นพราหมณ์พุทธิบาทจะได้ประกาศอาราธนาอัญเชิญเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และหมู่นาคาธิบดีทั้งหลายให้ได้เสด็จมาประชุมช่วยอวยชัยในมณฑลพิธี อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขออาราธนาพระพายเป็นลมป่าพญานาคเป็นสร้อยสังวาลพระการเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิจงทุกสิ่งอันพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังบิดาคุณังมารดาคุณังกุรุคุณพระอุปัชฌายะอาจาริยคุณังสัพเมโทสังฆมัทเมพันเต ลูกกราบไหว้บูชาด้วยสัจวาจาที่แสงเสขมัทเมพันเตด้วยบูชาสติโมคคัลลานิอุดรสุดลาหุโลพระราชบุตรออนแปดทิศกระแสจิตลูกบูชาขอจงทรงพระกรุณาโปรดคุ้มครองป้องของให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตทั่วภายในรั้วทางใกล้ไกล ในป่าเขาลำเนาไพรและเถื่อนถ้ำลำธารา ณทรงฟ้าโมทรงดินแคล้วคลาดศัตรูภัยพาน วินาศสันติสิทธิปรปชา ทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุ ปริภุญชันตุ อโรคเยนะสุเขนะจะ สา ยะถา พาเล ยะถามุลัง ยะถากุสเล เยมะยังกะรัม เอวังภันเตมะยัง อัจจโยโนปะฏิคคัณหาถะ อายะติงสังวรยามิ ขอท่านทั้งหลายตั้งมโนน้อมแล้วกล่าวสัจวาจา ว่าตามเกล้ากระผมเถิด สาธุ อิมัง อัคคีพาหูปุพพัง อะหัง เขเต ทัตวา ปัพพเช ธัมมัง ภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพทุกขะ นิสสรณะ นิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ เอวังคะเหตวา สุธัมมวิเสโส พุทโธ ภควาติ ปูชาทยามะ อุกาสะ อุกาสา จตุรทิสานาคา อัฏฐทิสานาคา ทัสทิสานาคา ผู้ข้าขออาราธนา ฝูงหมู่นาคราชเจ้าทั้งหลาย อันสถิตในทิศทั้งสี่เจ้าก็ดี อันสถิตในทิศทั้งแปดเจ้าก็ดี อันสถิตในทิศทั้ง 10 เจ้าก็ดี ผู้ข้าขออาราธนา ให้เสด็จมาเยี่ยมเยาเฝ้าคอย ในมงคลสถานการพิธีมื้อนี้ ผู้ข้าขออาราธนา ฝูงหมู่นาคราชนาคาเจ้าทั้งหลาย ฝูงยายยังอยู่รักษา ในภูมิสถานอันวิเศษ เขตน้ำของสองฝั่งคารนาที มีนางคำอยู่คกคอน นางดอนอยู่คกเฮือ นางผมเฝืออยู่เหนือท่าช้าง ท้าวตงกวงขวงอยู่ปากคาน ท้าวท้องจานอยู่ผาเดียว ท้าวคำเหี้ยวอยู่ผาเสือ ท้าวบุญเฝืออยู่ก้อนกายฟ้า ท้าวคำลาอยู่ผาบัง ท้าวคำปังอยู่ภูช้าง ท้าวบุญกว้างขวงอยู่ภูส่วง อีกทั้งท้าวบุญยวงอันอยู่ก้อนมีแอน ท้าวคำแทนอยู่ก้อนผาซั่ว ท้าวจงหลัวอยู่ผายาเฒ่า อุสุภนาคเจ้าอยู่เป่าศพดง ท้าวใจจำนงรักษาพระบาท ศรีสัตนาคเจ้าอยู่เป่าจอมศรี สุวรรณนาคสถิตทีผู้ภูเวียน องค์พุทโธทปาปนาคเสถียรอยู่หนองบัวบาน บัพพาลนาคอยู่สถานกำภูเขาหลวง สุขนาคหัตถีขวงอยู่เวิ้นผสุข ขหัตถีนาคอยู่กำเวิ้นหลอด โพธนานาคแจ้งจอดอยู่น้ำพุ่งสา อีกทั้งขออาราธนา ชีวายนาคเจ้าอันรักษายังแม่น้ำซี ธนมูลนาคอันมีฤทธีอยู่แม่น้ำมูล กายโลหนาคหาคำคูณอยู่ป่ามหาพุทธวงศ์ เอกจักขุนาครงอยู่ปากห้องสะแก สุขันธนาคสถิตแต่น้ำของกลางหาด เศรษฐไสยนาคอยู่หนองคันแท่ สหัสสพลนาคอยู่หนองกำทางย่างคำ คันทัพพนาคน้ำอยู่ทาหน้าเหนือ องค์สิทธิโภคนาคเจ้าอยู่ทาหน้าใต้ สิริวัฒนาคใหญ่อยู่กกคำ อินทจักรนาคอยู่กำปากห้วยมงคล ศรีสุทโธนาคราช ศรีปทุมนาคนาคราชสองตนอยู่วังคำชะโนด เจ้าปู่สุริยะวงศ์ชัยนาคราช เจ้าปู่อือลือ หากสถิตโปรดอยู่ทางบึงกาฬ อีกทั้งขอสมมาบูชา เจ้าปู่พญาศรีสุวรรณนาคาธิบดี แม่ย่าศรีปทุมมานาคเทวี ที่วัดท่าสะแบงแห่งนี้ ผู้มีบารมีเที่ยงแท้ บารมีแผ่ผันผาย พร้อมทั้งนาคาธิบดีทั้งหลายบ่น้อย ให้มาคอยรับเครื่องสักการะบวงสรวง แห่งปวงข้าทั้งหลาย ในกาลบัดนี้ ทุกอาจทุกองค์ ทุกผู้ทุกตนก็ข้าเทอญ สุณันตุ ทิพพโสเตนะ อัมหัง อุโฆสนัง อิมัง สมันตา จักรวาเลสุ ยัตถะกะตัจจิสันทิตา สัพเพ มหิทธิกาเทวา ภุมมา จะ สักขวาสิโน ยักขะ คันธัพพะ กุมภัณฑา นาคนิกายิกาปิจะ เมตตาจิตตามนุสเสสุ กิจจากิจเจสุ สาทรา สุวัตถิสาธนทายะ อายันตุ วิธิมันดาเล ดูกรมูเทพยอมร แต่บรรดามีในสมันตจักรวาล ผู้สถิตในสถานที่นั้นๆ นับเป็นชั้นภุมมเทวา ข้าจะขออาราธนาสถิตยังอาจ อันปูราชวิจิตรบรรจง สู่มณฑลตำแหน่งซึ่งปวงข้าตกแต่งถวาย ขอความสบายมงคลเจริญ ขอเชิญทุกพระองค์ จงปราโมทย์โปรดรับเครื่องพลีกรรมสังเวยบูชา ทั้งมาลามาลัยข้าวตอกดอกไม้ชวาลาบาสีประทูปประทีปเทียน จำนงเนียนน้อมเคารพ เมียนมาครบบริบูรณ์ สรรพจำรูญสุภาพุน สรรพสุคนคันธธาตุ จันทร์ปรุงมาศกระแจะจุนจัดจรุนเครื่องลูกไล ขออัญเชิญเทพไทยเทวาน ตลอดทั้งหมู่นาคาธิบดี พระองค์อย่าได้ละเลย โปรดรับเครื่องสังเวยสักการกิจ ส่วนอุทิศจำนง ที่ประสงค์ใดขาดเกินหรือขาดไปบ้าง ขอท่านอย่าสร้างซึ่งกรุณาโปรดปราณี รับบัตรพลีสักการะ ขอชัยมหามงคลจงบังเกิดมี ในสรรพการพิธีครั้งนี้ และผู้เข้าร่วมพิธีโดยทั่วกันเทอญ ขอเชิญท่านทั้งหลาย กล่าวคำถวายสักการบูชาตามเกล้ากระผมเทอญ กายวาจาจิตตัง อหังวันทามิ วิรูปักโข จะมหาราชา ปูชานาคาธิบดี วิสุทธิเทวา อหังวันทา เมตตาตัญจะ สัพพโลกัสมิง เทวมนุสสานัง จะมหาโภคัง จะมหาลาภัง จะมหาสุขขัง จะมหาเมตตา จะมหาบารมี นะได้เงิน โมได้ทอง พุทธายะ ได้มหาบารมี นาคาประสิทธิ์โชคดี นาคีประสิทธิ์ทรัพย์สริงคาร บันดาลเปิดคลังมหาสมบัติ ขจัดล้างอาถรรพ์ ขันธปริตัง นาสังสิโม นะโมพุทธายะ ด้วยอำนาจพระรัตนตรัย ข้าพเจ้านี้ ผู้เชื่อถือด้วยศรัทธา ในทิพยภาวะ และบุญบารมี แห่งองค์เทพบุตร วิสุทธิเทวา พญานาคทั้งหลาย ถ้วนสี่ตระกูล คือวิรูปักโข ฉัพพยาปุตตะ กันหาโคตมะ เอราปะทะ ที่สถิตเป็นมงคล ในมณฑลจักรวาล ขอท่านมากัน อุปัทวันตราย จงผ่อนคลายยังโทษ เหตุหินโหดอย่าเป็น ข้อลำเค็ญคายขจัด ตัดสิ่งร้ายกลายดี จรูญศรีเดชะ สะสิ่งโศกโรคสูญ เพิ่มพูนสรรพลาภ ไหลหลั่งอาบเอิบมา ดุจธารารอบทิศ จงประสิทธิคุณ สุนทรสวัสดิ์ขจัดเศร้า แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ขอให้มีอายุมั่น กว่าเขตขัน 100 ปี เศรษฐวี 100 ปลาย นิรันตรายทุกกาล บันดาลโชคลาภ บารมีสมบัติ ขอนาคราชเจ้าทั้งหลาย ช่วยผดุง ให้ประสิทธิทุกประการเทอญ นะมา มินทัง เสฏฐังนาคา กุมภัณฑานัง สัพพนาคา สัพพเทวา ปิสาเจวะ อารวกาทะ โยปิ จะ คัคคัง ตาลปติ ทิสวา สัพเพนาคา สัพพะอันตรายัง วินาสสันติ ด้วยบุญญาบารมีอันท่านทั้งหลายมากระทำบำเพ็ญในครั้งนี้ ขอฝนฟ้าจงตกต้องตามฤดูกาล พืชพันธุ์ธัญญาหารภักษาหารจงบริบูรณ์พร้อมทุกสรรพสิ่ง โคกระทิงมหิงสาม้าช้างอย่ารู้ร้างหรือโรยรา ขอพระพุทธศาสนาจงอยู่ยัง ค้ำคงดำรงอยู่ชั่วกัปกัลปวสาน เป็นที่พึ่งอันเกษมสำราญแก่พุทธศาสนิกชนสืบไป บัดนี้ฤกษ์งามแจ่มจำรัสพุทธพิชัย ปลอดโปร่งทั้งเบื้องใต้และเบื้องบน พระอาทิตย์พระจันทร์เจ้าสถิตอยู่ในราศีสุภดลลำดับชัย หายห่างจากเสนียดจัญไรทุกประการ ว่าเป็นสิ่งสวัสดิ์พิพัฒนศาสตร์ประเสริฐศักดิ์ นับเนื่องเป็นฤกษ์ดีสิริจำรูญพิบูลพูนผล ขอทุกท่านทุกคนยกมือใส่เกล้าเท้าใส่เศียร ตั้งจิตขอพรที่ท่านพึงปรารถนา พรใดอันประเสริฐเลิศแล้วไม่คลาดแคล้วจากพระสัทธรรม ขอพรนั้นจงพลันเป็นผลสำเร็จ จงพลันเป็นผลสำเร็จ จงพลันเป็นผลสำเร็จทุกประการ เชิญตั้งจิตอธิษฐานขอพรเถิด คนสิรำทั้งหลายตั้งใจว่าตาม ขอให้ท่านที่จะรำถวายมื้อนี้ตั้งจิตตั้งใจให้เป็นกุศล ให้ตั้งใจว่าตาม ว่าว่าตาม ว่าตามกันนี้ครับ สาธุ สาธุ ขออัญเชิญคุณครูเฒ่า แผนหลวงฟ้าคืน ยืนเทิงหัวผู้ข้า ปัญญากล้าว่องไว ขอเชิญคุณครูเฒ่า แถมล่อแถมรอ มาอยู่ข้อผู้ขา จาได้อย่าเล่าหลง ขอเชิญคุณครูเฒ่า แถมแพงแถมเสพ มาอยู่กายและเนื้อ ยามเมื่อแอแอนฟ้อน คิงขาอ่อนละนวย ให้เจ้ามามัดจิต เข้าใส่ข้องใน ให้เจ้ามามัดใจ เข้าใส่ข้องนอก ให้เจ้ามานั่งบอก อย่าให้หลงให้ลืม เชิญเจ้าลง สู่คู่ม่วนพร้อม ไผได้เห็นผู้ขาฟ้อน ซุ่มผู้เฒ่า เหงานอนให้หายส่วง ซุ่มพ่อฮ้าง คะนิ่งโอ้อาวเมีย ซุ่มแม่ฮ้าง คะนิ่งโอ้อาวผัว เหลือทนทุกข์ อยู่เดียวนอนแลง ซุ่มกินข้าว ให้คาคอค้างอยู่ ซุ่มผู้สาวอาบน้ำ ให้ป๋าผ่าแลนมา โอมส่องใส ใสส่องแจ้ง เงินหมื่นอย่าขาดแคลน เงินแสนอย่าขาดบ้าน เงินล้านอย่าขาดถงผู้ขาเน้อ ลำดับนี้เรียนเชิญท่านพิธีกรเชิญเป็นพิธีกรครับ
บัดนี้จะได้ถวายเครื่องสักการะองค์พ่อปู่และแม่ย่าเป็นประการแรก เบื้องต้นจะได้ถวายเครื่องสักการะบูชาโดยตัวแทนพุทธศาสนิกชนสี่ท่านเบื้องหน้าองค์พ่อปู่พญาศรีสุวรรณนาคาธิบดี ในลำดับที่หนึ่ง เรียนเชิญสุภาพบุรุษทั้งสี่ท่าน เป็นตัวแทนพวกเราท่านทั้งหลายจะได้ถวายมาลัยเครื่องสักการะ ในลำดับที่หนึ่ง เรียนเชิญท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส ท่านชูศักดิ์ ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ถวายพวงมาลัยเบื้องหน้าองค์พญาศรีสุวรรณนาคาธิบดีเป็นลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง เรียนเชิญท่านเสกสิทธิ์ ไวยนิยมพงษ์ นายกองค์การ